สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศคาซัคสถานครับ วันนี้เราจะเดินทางนะครับด้วยรถมินิบัสจากเมือง Shymkent นะครับ มุ่งหน้าสู่เมือง Turkistan ซึ่งการเดินทางนะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ เมือง Turkistan นะครับถือเป็น destination ที่นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยอยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ พร้อมแล้วก็เริ่มเดินทางกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Shymkent นะครับ ประเทศคาซัคสถานครับ แล้วก็ที่นี่คือซามูบาซ่าครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่เมือง Turkistan นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครับ บรรยากาศที่นี่ตอนนี้วันนี้ฝนตกฮะ แล้วก็การเดินทางนะครับจาก Shymkent นะครับไปที่ Turkistan เนี่ยเราสอบถามนะครับทางโฮสเทลเขาก็บอกว่าเราสามารถ take minibus ไปได้นะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับเราก็มีสมาชิกไปด้วยนะครับ มีแบบที่เจอที่โฮสเทลนะครับ2คน ตรงนี้
Turkistan. Three people. Turkistan?
How much? No, we go minibus. ยี่นะครับก็ถามแท็กซี่นะครับเขาบอกว่าคนละ 2,500 แทงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถามมินิบัสครับว่าคิดยังไงนะฮะ เดี๋ยวให้ลูกพี่เขาลุย โอเค
Is that a good price? 1,500?
Yes. The lady said, right? 1,500. โอเคมินิบัสจะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้เราก็ถึง Turkistan เรียบร้อยนะครับ การเดินทางเมื่อกี้มันก็เร็วดีครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงนะครับ รถเขาขับเร็วฮะ
It's in the north of in Astana.
Ah, yes. <laughs>
Very quick. Okay.
That day at same time and
So now you stayed in the station.
เมืองนี้มันจะเป็นแบบเมืองใหม่นิดนึงครับ คือมันเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะ แต่ว่าเขาสร้างแบบตึกเริ่มสร้างตึกเริ่มสร้างอะไรแล้ว ผมคิดว่าเพราะว่าแบบนักท่องเที่ยวอาจจะเริ่มอยากเข้ามาที่นี่ฮะ
and take a bus to Fergana.
Yeah.
Can be a light.
Yeah. And it's like the mountain region.
ตอนนี้ถึง Main Attraction นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบเขาทำเมืองจำลองไว้ แบบว่าคนที่นี่เมื่อก่อนนี้เขาอยู่กันยังไงนะครับ มีม้าปลอม มีไหมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่นะฮะที่นี่เขาจะเป็นแบบมีกำแพงกั้นแบบนี้เลย อันนี้คือแบบอูฐจำลองแล้วก็แบบคนสมัยก่อนนะฮะ แล้วข้างในนี่ก็ทำเป็นแบบตลาดสมัยก่อนจำลองนะครับ Turkistan ตอนนี้ที่นี่แดดร้อนมากฮะ ร้านก็จะเป็นแบบนี้ฮะมีแบบ ที่นี่คือมัสยิดโคจาอามัดยาซาวี เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมือง Turkistan มัสยิดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 14 เพื่อเป็นเกียรติแก่สุสานของนักบุญโคจาอามัดยาซาวี มีความโดดเด่นด้วยโดมขนาดใหญ่และการประดับประดาด้วยกระเบื้องสีสันสดใส ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางทางศาสนา แต่ยังเป็นมรดกโลกที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันล้ำค่า ที่นี่นะเขาสร้างมาตั้งแต่แบบปี
This place.
คศ400 กว่าๆเลยฮะ
The design.
Ah, this was the inspiration for the one in.
อ๋อ
Algerian, I think.
Ah, this was the original.
Uh-huh.
That's what you mean.
Yeah, yes.
Ah, I don't know. I don't know. Yeah, no, it's good. It's good. I don't.
กำแพงเขาเป็นแบบนี้เลยนะสวยมาก เขาบอกว่ามัสยิดที่เนี่ยเป็นoriginal นะครับ ของที่อยู่ในอุซเบกอะฮะ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นด้าน ไม่แน่ใจเขาเรียกด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ แต่ว่าสีสวยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้แต่ว่าคนเยอะมากเลยครับ มีแบบเด็กๆมาเต็มเลยนี่ครับ ข้างนอกอากาศร้อนมาก อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ครับ เป็นภาษาบ้านปุ๊อันนี้เหมือนเป็นแบบหนังสืออะไรไม่รู้ครับ ผมอ่านไม่ออกเลยครับ สังเกตนะครับ เห็นผู้สูงอายุที่เนี่ยครับ เขาจะทำฟันทองกันนะครับ น่าจะเหมือนบ้านเราสมัยก่อนนะฮะ
Иә, Құран оқып шықтық қой.
ว้าวอันนี้เป็นทางเข้าอีกทางนะครับ พอหลังเที่ยงอะฮะคนเริ่มเยอะแล้วครับ ตรงนี้จะมีแบบให้เข้าไปดูอีกทางหนึ่ง แต่ว่าเหมือน ตะกี้ด้านในนะครับเขาไม่ให้ถ่ายนะครับคือจะเป็นเหมือน ผมคิดว่าเป็นที่แบบ เก็บร่างกายนะครับ แล้วก็แบบเขาจะมีป้ายบอก ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เคาน์เตอร์นะครับไปชำระค่าเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นที่โล่งๆเลยครับ หรือว่าเป็นสุสานผมไม่แน่ใจนะ โอ้โฮแบบ เนี่ย ผนังเขาแบบ อลังการมากครับเหมือนเขาจะไล่ๆทาสีมั้งครับผมไม่แน่ใจนะ ที่นี่นะครับเป็นที่ที่ Khoja Ahmad Yasawi นะครับเขา ใช้เป็นที่พักพิงสุดท้ายนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ popular ขนาดนี้นะที่ผมอ่านมานะครับเขาบอกว่าตั้งแต่แบบ เนี่ยคนนี้มาแล้วก็แบบเขาน่าจะเป็นคนสำคัญทางศาสนาครับที่นี่ก็เลยแบบเป็นจุดที่ ทุกคนนะครับ เป็น center ให้ทุกคนมาเคารพสักการะนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่กำแพงนะครับที่เขาสร้างมา โอ้โฮมองจากข้างบนอลังการมาก แล้วก็นี่คือ กำแพงนะครับของสถานที่ตรงนี้นะครับ
In their area and the color protecting the capital.
I'm not sure.
นี่ครับทุกที่ น่าจะมีคน
In Khiva, it was in the like in the city.
มือบอนนะครับ
Take a roll, you know. It's what I can and I can't. So my, well, I can, and my accent is like all sides are go. It's like oil, you know.
ที่ผมเข้าไปด้านในเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะแบบมี ชาวมุสลิมนะครับเข้ามา เพลย์ครับเข้ามาเหมือนสวดมนต์มาสักการะนะครับเต็มไปหมดเลย
Yeah, just
พื้นที่ตรงนี้ครับใหญ่มากๆครับ เนี่ยแล้วแบบ เขาจะมี building ตรงเนี้ย เป็นแบบ ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ว้าว เนี่ยครับตะกี้ลุงข้างหน้าเขามาทักทายนะครับ แกอยู่ Shymkent นะครับ แกก็แบบ นั่งรถมาเที่ยวเหมือนกัน ว้าว Yeah, so beautiful. ว้าว อันนี้รู้สึกว่าสวยมากครับ จะ look แบบ modern กว่าอันที่แล้วนะครับ เป็นมัสยิดที่ น่าจะเป็นอันใหม่ครับ หรือว่าอันนี้เป็นมัสยิดอีกอันหนึ่งไม่ใช่ ผมไม่แน่ใจนะ
Yeah,
Calendar.
<laughs> yeah, sorry.
<laughs>
Okay.
ตะกี้ที่ เข้าไปตรง
Ah, yeah, and two times a month they go to the temple and they do like praying.
มัสยิดข้างหลัง นะครับแบบว่า เขา สงบมากครับ ข้างในแบบก็จะมีคนมา ละหมาดมาอะไรเงี้ยฮะ
Yeah, like mountain.
แต่ว่าแบบข้างในนั้นนะแบบ look modern มากครับ เป็น เขาน่าจะสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างดีไซน์สวยมาก
Just looks like a very fancy.
ๆว้าว ตรงนี้สวยมากครับ สวยมากครับตรงนี้ เป็นแบบ ตึกที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เป็น college นะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นแบบมหาลัยหรือโรงเรียนอะไรของเขานะฮะ เด็กเพียบเลย ตึกที่นี่แบบ โอ้โห แปลกตามาก ดูเป็น อย่างเงี้ย Hurry
Yeah, there are literally no cars.
เออเยอะ ตะกี้นะครับ เราก็คุยกับนักศึกษาที่เนี่ยครับ ก็ถามเขาว่าแบบ เราควรไปที่ไหนบ้างแล้วเขาก็แนะนำให้มาที่ไข่อันเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่า this egg เนี่ยมันจะมีแบบเหมือน ให้ดูอะไรสักอย่างเป็นแบบ VR อะไรอย่างงี้มั้ง รอบเนี่ยครับก็จะมีแบบร้านอาหารมีแบบเป็น local food มีแบบของหวานมีกาแฟอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยเมืองตรงนี้เขาแบบเป็น วงกลมแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปหาอะไรทานกันแล้วฮะกำลังแบบมองหาเป็นร้าน local อยู่นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเขาทำแบบ เป็นเหมือนน่าจะมีล่องเรือด้วยมั้ง ไลน์นะครับ ซิมการ์ด นี่ตั้งคู่กันเลย โอ้ เหมือนข้างหน้าจะมีแบบ โชว์นะฮะ หรือไม่ก็เปิดเพลงเล่นกัน ที่นี่เขาสร้างแบบอะไรแบบอลังการหมดเลยนะ ว้าว Hello Hello ว้าว ตรงนี้เขาสร้างเป็นแบบเหมือนเป็นห้างที่เป็นเมืองนะครับ เป็นเหมือนเวนิสเลยอะ เหมือนแบบที่มาเก๊าสร้างอะครับ Yeah.
Also new. <laughs>
Yes.
I mean, it's beautiful that they build it in the original style, but it's
Oh, yeah. It's building.
still manufactured, you know?
Yeah.
Okay.
Wow, it's very hot. อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของห้างที่นี่นะฮะ มีแบบ ร้านหมอฟันด้วย ถึงร้านแล้วนะฮะ มาลองร้านนี้กัน เป็นร้านแบบ local หน่อย คนเยอะมากฮะ ว้าว คนเยอะมาก หอมมากครับที่นี่ ว้าว
You from Kazakhstan?
นี่นะครับ ได้มาแล้ว อันนี้ เป็นแบบ
No, I am from Kyrgyzstan.
อาหารประจำชาตินะฮะ
Kyrgyzstan.
เขาบอกนะครับ
You was in Kyrgyzstan? No, I'm sorry. <laughs> Been in Kazakhstan and Uzbekistan. Ah. For the via Uzbekistan and then to Turkmenistan and then via Iran.
มันจะเหมือนข้าวผัดที่แบบมันๆหน่อยอะครับ แล้วก็ แบบมีกลิ่นเนื้อ
How is yours?
มีแบบเนี่ย
Good?
เขามีใส่พวก
I like this taste.
น่าจะเป็น อันนี้อะไรไม่รู้สีส้มๆ
Mm.
ไม่พริกก็ อ๋อแครอทครับ แครอทมันคือแครอท ใส่แครอทเข้าไปด้วย แล้วก็แบบมีเนื้ออย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเนื้อนะครับ beef หอมมาก
And how is yours?
Good.
You like it?
Yeah.
Plov? Is the first time you try it?
I'm sorry, it's 316 degrees camera or
Yeah, first time.
I don't know, it's
not?
No, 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 no.
not mine.
It's only me.
Not, right? Ah, only.
Yeah, only me.
What brand of camera is?
DJI. I'll show you.
GDI?
Yeah, DJI.
The brand.
Ah, yeah. For drone brand. Very cool. นี่นะครับ พี่พนักงานเขาก็แบบเรียกแท็กซี่ให้ด้วยนะ Thank you.
Oh, it's
เออ
I tell to taxi driver. 740 тенге я им сказал, что платить.
นี่นะครับเราก็ได้รถเรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เมือง Shymkent นะครับประเทศคาซัคสถานนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางนะครับไปที่ museum ครับ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับระหว่างทางที่จะไปแบบ museum นะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าครึกครื้นครับมีคาเฟ่มีร้านอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็แบบ เหมือนจะมี เนี่ยนักศึกษานะครับนักเรียนนักศึกษาอะไรออกมาตอนช่วงเวลาเนี่ยครับ แล้วก็ถนนเส้นที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับมีแต่ร้านแลกเงินเต็มไปหมดเลยฮะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ฝั่งนู้นก็มีครับ เยอะมาก ซึ่งสกุลเงินหลักนะครับที่ ทางเมืองเนี่ยเขาแลกนะครับก็จะมี ของ US ดอลลาร์นะครับรูเบิลรัสเซียนะครับแล้วก็จะมี เงินยูโรนะครับ มันจะต่างกับตรงอัลมาตี้ครับตรงนั้นน่ะเขาจะมีเงินหยวนนะครับเพราะว่า อัลมาตี้คนจีนเยอะมากครับที่นี่ก็มีครับที่นี่ก็มี เนี่ยครับโซนนู้นก็เป็นแบบ ร้านแลกเงินหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึง museum แล้วนะฮะซึ่งในโซนเนี่ยที่ผมเดินมาครับมันเหมือนเป็นแบบ เป็น มหาลัยเป็นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเจอเนี่ยระหว่างทางข้างหน้าก็จะแบบมีเด็กนักศึกษาเต็มไปหมดนะครับ อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามของ พิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ยก็จะมีแบบเป็น อนุสาวรีย์ตรงนี้อยู่นะครับ นี่ครับให้ดูท่อน่าจะเป็นท่อส่งน้ำแหละ แล้วเขาก็จะแบบแบ่งใส่ตู้ออกไปแบบนี้นะฮะ และนี่ก็คือ Museum of Fine Art นะครับของ Shymkent นะครับ มีแบบรถลิมูซีนจอดอยู่ด้วย โอ้โห แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาให้เข้าหรือว่ามีงานอยู่จัดแสดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แต่เห็นแบบน่าจะ open ครับ เพราะว่า เนี่ยครับ น่าจะ open นะ อันนี้คือบรรยากาศข้างใน museum นะครับ เหมือนมีงานของแบบคนมาจัดแสดงนะครับ อันนี้รู้สึกว่าแบบโดนตาครับ
So this kind of animal, this one is a mammoth.
Oh yeah.
It's a mammoth. Just is in Spanish. It's
Yeah.
tiger. It's called Smilodon.
Yeah.
It's called Smilodon.
Smilodon.
Smilodon. It's a tiger. It's like it's one of kind of dinosaur. It's called Plesiosaur.
Is
Plesiosaur.
oh, it's
Plesiosaur.
in the water?
Yes, in the water. Plesiosaur. Plesiosaurus.
Yes, it's look like bear.
It's called the Megatherium. Megatherium.
Megatherium.
Yes. The height of this 3.8 ton. Because here we make exhibition from abroad.
Oh, okay. Oh,
They actually use our this hall for rent for their exhibition, so it doesn't belong to us.
here.
They're separated.
All right.
It's over here.
Okay.
So it's actually for kids because kids, they come with their parents.
Oh yes, they will love it. Yeah.
But just you were a foreigner, that's why I asked permission from this man, so he allows you to enter.
What's your name? Sorry, do you want to say?
Kuanysh.
Cornish.
Kuanysh. In English it means jolly, like something like happiness.
All right.
Yes, my English name is Jolly.
Oh. Okay. โอเคครับ ก็ดู exhibition เรียบร้อยนะครับ มีพี่เจ้าหน้าที่นะครับ เขามาแบบที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็แบบพาเข้าไปดู Ice Age นะครับ เพราะว่าอันหลักอะผมดูไปแล้วนะครับ แต่เขาต้องมีภารกิจต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็น main hall นะครับของที่เนี่ย ก็จะแบบมีรูปของคนสำคัญนะครับของประเทศนี้นะฮะ เต็มไปหมดเลย ตอนสงครามนะครับ สงครามอะไรประมาณนี้ เหรียญเต็มเลยนะครับ แล้วก็นี่คือนะครับ Museum of Fine Art ของ Shymkent นะฮะ ภารกิจวันนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า เพราะว่าเมืองนี้มันหมดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว